ครับก็นะครับสวัสดี FC ท่านสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลนะครับไปแล้วกับชุด สองตัวนะครับที่ต้องบอกว่า2ตัวเน้นให้เนี่ยนะครับ เราก็ เดี๋ยววันนี้ นะครับ วันนี้จะมี นะครับสูตร2ตัวบนตรงๆแล้วก็ ใครจำได้ครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับแอดเปิลให้763นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับนี่เองใครที่ได้ดูคลิปวันสรุปนะครับหลายคนก็คงจะเจอแล้วนะครับสามารถดูคลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไอตัว763เนี่ยนะครับวันนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้สามารถที่จะ ปรับหลักร้อยใหม่หรือใช้สูตรเก่าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีบอกนะครับเอาล่ะอย่างน้อยๆนี่ ชุด2ตัวนี่เข้าแน่นอนนะครับ63ไม่แน่อาจใช้สูตรนี้นะครับเป็นสูตรบนก็ได้ฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะนำสูตร2ตัวบนและก็3ตัวบนและ2ตัวบนนะครับเพียบให้วันนี้เลยนะครับเอาละครับก่อนอื่นครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้แอดเข้ามาเนี่ยเพราะว่าให้ผมไล่ที่เดียวเลยดีกว่าเนาะนะครับให้ผมไล่ตอบที่เดียวก็คือแอดเข้ามาได้ทาง @AP เนี่ยนะครับผม456คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าแอดเข้ามาที่เดียวแล้วผมสามารถที่จะเข้ามาตอบตรงนี้ได้นะครับ น่าจะเป็น คืออย่างน้อยก็ FC ขอเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ล่างให้ไปแล้ว นะใครแอดเข้ามารอถ้าได้เจอล่างนะครับผมจะมีเน้นให้อยู่2ตัวฉะนั้นหาล็อตให้ได้นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับสามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับแอดมาพูดคุยได้เราจะมีแอดนำหน้านะครับผม @AP456 นะครับเอาละ2ตัวบนเข้าสู่ในเรื่องของเรื่องตัวเลขวันนี้มาแล้วนะครับ2ตัวบนเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ เป็นหวยทำการคัด นะครับมาแล้วไปดูงวดที่1นะครับ งวดที่1คำนวณมานะครับก็คือ77นะครับมาจากไหนไปดูครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก7นะครับเป็น17ก็ใส่เลข7ไปครับทีนี้ไปดูหลักหน่วยนะครับก็คือ5บวก6นะครับ8บวก8 16 16บวก5 21 21บวก6เป็น27ใส่7นะครับเราก็ได้ที่77นะครับเป็นงวดที่1งวดที่1คำนวณได้77นะครับออก3ใครมีหลักร้อยก็สามารถที่จะมาใส่ได้เลยนะครับต่อไปเป็นงวดที่2นะครับกับชุด2ตัวบน งวดที่2ของเรานะครับก็คือ8บวก4 12 12บวก7นะครับคงที่เนี่ยนะครับเป็น19 ไปดูหลักหน่วยนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก6นะครับคงที่เป็น14ให้เราใส่เลข4ตัวเดียวนะครับ ชุด2ตัวบนนะครับหางเดียวเนี่ยได้94นะครับ เอาละครับเห็นไหมครับ2ตัวบน94นะครับออกอะไรครับออก8 9 4นะครับ เห็นไหมครับเป็นงวดที่2ไปลุ้นต่องวดที่3นะครับนั่นก็คืองวดล่าสุดนี้เองนะครับ8บวก1เป็น9 9บวก7นะครับเป็น16เห็นไหมครับ ก็ให้ใส่เลข6เลยครับจากนั้นมาก็ไปดูที่หลักหน่วยนะครับ6บวก1เป็น7 7บวก6นะครับคงที่เนี่ยนะครับเป็น13นี่คือชุด2ตัวบนนะครับ3งวดติด หางเดียวเน้นๆนะครับสูตรเดินมาแล้ว3งวด นะครับ ออก6 3เห็นไหมครับก็ได้หางเดียวนะครับ5 6 3ฉะนั้นเนี่ยนะครับงวดนี้ก็คือ16เนาะ16 มีนาคมนะครับผม2568ได้63เม็ดเดียวนะครับเอาละครับเข้าสู่ส่วนของงวดประจำเลยครับผมวันที่1 เมษายนนี้ เอาละครับนี่คือเลขหางเดียวนะครับชุด2ตัวบนนะครับ หางเดียวชุดนี้นะครับไปดูนะครับว่าจะได้ถูกอกถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับกับเลขบน5บวก7นะครับ7บวก5เป็น12 12บวก7นะครับเป็น19เอาอีกแล้วนะครับ9ใส่เม็ดเดียวนะครับระวังให้ดีนะครับ9นี่ก็อาจจะมาย้อนสอนก็ได้ ก็เป็นไปได้หมดนะครับ4บวก5เป็น9 9บวก6นะครับเป็น15เอาละครับทีนี้ก็ เม็ดเดียวนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับก็คือเลข9 5นั่นเอง นะครับ แล้วก็อย่าง195เนี่ยนะครับเคยออกเมื่อ เฉพาะนะครับเอาเฉพาะ เดือนเมษายนนะครับเฉพาะวันที่1แล้วกัน นะเคยออก95อยู่ครั้งหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณปี63นะครับเอาเฉพาะเดือนนี้ นะครับก็คือ095กับ22หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะ095นี่เคยออกนะเฉพาะนะครับเฉพาะงวดประจำ ของ วันที่เนาะวันที่1 เมษายนแล้วก็เป็นเดือน นะครับ95นี่เคยออกมาแล้วนะครับแต่งวดนี้มาอีกแล้วฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ลองสมาชิกเนี่ยนะครับหาในส่วนของลอตเตอรี่ดูนะครับที่95ถ้าเป็นหลักร้อยนี่เพื่อนจะมอง ยังไงหลักร้อยไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอหลักร้อยก่อนหรือว่าใครหาได้ส่วนของสองตัวก่อนก็หยิบก่อนก็ได้นะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับสองตัวบนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหา นะครับล็อตไว้ เสี่ยงนะครับก็เลยจะพามาดูในส่วนของชุดเก่านะครับใครติดตามแอปเปิลมาแล้วนะครับหวยสูตรเลขคำนวณ นี่คือ763นะครับในงวดที่ผ่านมาฉะนั้น งวดนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันแบบสดๆแล้วก็จะๆเลยครับว่า763เนี่ยนะครับเราจะไปต่อเนี่ยนะครับมันจะ เข้าหรือจะหลุดนะครับ เอาละครับ ไปดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ เป็นงวด นะครับ สำหรับงวดประจำนะครับผมก็คือ7นะครับเอาสูตรนี้ก่อนนะครับแต่อย่างน้อยเราคือ2ตัวเราเข้าแน่นอนเนี่ยนะครับ บนนะครับวันนี้757นะครับแล้วก็563นะครับ32นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหวยชุดนี้นะครับเป็นหวยสูตรเก่านะครับทีนี้เราไปเริ่มกันที่หลักร้อยก่อนแต่หลัก10นะครับผมกับตัว หลักหน่วยนี่เข้าแน่นอน2ตัวนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ เอาละ นะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับคุ้มมากนะครับวันนี้บนไปเริ่มมันที่หลักร้อยนะครับก็คือ3บวก2เป็น5 5บวก5นะครับผมเป็น10นี่คือสูตรเก่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ลองใส่10ไปดูนะครับเพราะปกติสูตรเก่าหลักร้อยไม่เข้านะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวหลัก10 7บวก5 12 12บวก3 15 15บวก2นะครับผมเป็น17เห็นไหมครับ15บวก2เป็น17นะครับ ต่อไปนะครับหลักหน่วยของเราก็คือ4บวก5เป็น9 9บวก6นะครับเป็น15เอาละครับฉะนั้นเนี่ยครับเลข2ตัวบน นะ2ตัวบนได้7 5นะครับ แล้วก็ส่วนชุด3ตัวได้0 7 5โอ้โหต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับหลักร้อยเนี่ยนะครับทีนี้ นะครับอย่างงวดก่อนมันอาจจะได้แค่2ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ในส่วนตัวเลขเนี่ย นะครับเต็มๆ3ตัวนะครับเราก็ต้องค้นหาในส่วนของตัวหลักร้อย ทีนี้หลักร้อยเนี่ยนะครับผมได้ตัวไหนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับ ในส่วนของตัวหลักร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าหลักร้อยของเรามันจะได้ส่วนตัวเลขนะครับตัวไหนบ้าง หลักร้อย ไปดูนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมบอกก่อนว่าคือต้องบอกก่อนนี้นะครับสูตรหวยเนี่ยนะครับสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่นะครับเฉพาะหลักร้อยเนี่ย นะหลักร้อยเนี่ยจะเป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับส่วนตัวหลักร้อยหลักร้อยผมใช้ส่วนตัวเลขก็คือ พาไปดูหลักร้อยชุดนี้ก่อนครับเมื่อกี้ได้075แล้วนะครับหางเดียวกับเลข95นะครับ หลักร้อยของเราตามนี้8ปุ๊บนะครับตัวนี้มา7หลักร้อยไม่น่าจะทันแล้วเนี่ยแต่วันนี้ใช้สูตรเก่าไปเลยครับผมว่านะ ต้องบอกกับ FC อย่างนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะจากกันไปด้วยข้อมูลหวยสูตรเก่าครับที่075นะครับหางเดียวจากนั้นมาก็ นะครับสูตรนี้เลย และก็ไป กับชุด2ตัว ก็คือ95ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว75 95เนี่ยแต่5มันเป็นสูตรเดียวกันนั่นแหละ นะครับก็ต้องรอให้สมาชิกนะครับลุ้นกันดูนะครับว่าจะมาหรือว่าจะ หลุดนะครับ นะสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขมากมายวันนี้เจอแล้วนะครับกับเลขชุด2ตัวบนและก็3ตัวบนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ